มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านค่าย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ ศูนย์สี่ทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง บนเนื้อที่ สี่ ไร่เศษ โรงเรียนบ้านค่าย เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นมา โรงเรียนบ้านค่าย จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงาน โดยมีดอกเตอร์ดำรงศรีอาราม เป็นผู้บริหารโรงเรียนคนปัจจุบัน และมีรองฝ่ายบริหารซึ่งประกอบด้วย นายพีรยุทธ์ชื่นฉ่ำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางอุบลรัตน์ ทวีวงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายสิงหารักษาธรรม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายชยารักษ์บุญยพุกนะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านค่าย เป็นผู้นำ ไอ ซี ที วิถีพุทธ วิถีไทย ก้าวไกลสู่สากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ วิถีพุทธ วิถีไทย ก้าวไกลสู่สากล บนความพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ วิถีพุทธ ลักษณะที่แสดงถึงความเป็นวิถีพุทธ ยิ้มไหว้ทักทายกัน แบ่งปันมีน้ำใจ รักใคร่สามัคคี วิถีชีวิตพอเพียง โรงเรียนบ้านค่ายได้รับการประเมินและประกาศรับรองให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบแปด และได้รับรางวัลศูนย์สถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากมูลนิธิยุวสถิรคุณ การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านค่ายได้ดำเนินการเชิงนโยบาย และกำหนดเป็นยุทธศาสตร์เฉพาะของโรงเรียน แล้วนำลงสู่การปฏิบัติ
การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารงานในโรงเรียนของกระผมนะครับ กระผมได้ น้อมนำ แนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงพระราชทาน ให้แก่ข้าราชการหน่วยงานต่างๆ โดยมีแนวพระราชดำริที่ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เข้าใจนั้นหมายถึงว่าผมได้ นำมาประยุกต์ใช้ โดย ทำความเข้าใจกับบริบทของโรงเรียน ในภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นครูนักเรียน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชนท้องถิ่น สเต็กโฮลเดอร์ หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด สำหรับการเข้าถึงนั้นผมได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้โดยมาบูรณาการกับหลักสูตรสถานศึกษา แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับครูบุคลากร นะครับ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็นำไปขยายผล สู่ชุมชนท้องถิ่น ให้มีความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนของการพัฒนานั้น ได้ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรบูรณาการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเป็นแบบ Active Learning โดยเชื่อมโยงการดำเนินชีวิตจริงนะครับ ตาม แนวทางของของหลักเศรษฐกิจพอเพียง
พูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่กระเป๋าของครูไทวันค่ะ รูดซิปนะคะ อันนี้เขาให้มานะคะ ไม่กี่บาทหรอกค่ะ ไม่ได้ซื้อเพราะนั้นไม่รู้ราคา แต่คิดว่ามันเหมาะสมกับตัวเองมาก เพราะใช้มาประมาณสักสี่ปีแล้ว ก็ยังใช้ได้ดีนะคะ อีกกระเป๋าอีกใบนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ นี่ค่ะ กุชชี่อย่างดีนะคะ เราไม่ได้คำนึงถึงว่ามันมีค่างวดอะไร แต่เราคำนึงถึงว่ามันใช้ประโยชน์ได้ คราวนี้พอมาเป็นครูนะคะ เราก็จะบอกนักเรียนว่า การเรียนการสอนในวิชาของเกษตร เป็นครูเกษตรนะคะ เอ่อ เราจะหาสิ่งของหรือของใช้ที่เอามาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ย เราจะบอกเด็กเสมอว่า มีอะไรที่พอใช้ได้ทดแทนกันได้ เอามาใช้ก่อน เช่น ไม่มีจอบ เราก็ใช้ไม้ที่มันแหลมๆ มีไม้ไผ่ก็ใช้ได้ แค่ขุดให้มันเป็นหลุม แล้วก็ทำการปลูกพืชต่อไป ทุกตารางนิ้วต้องเกิดประโยชน์สูงสุด อาจจะมีหญ้ามั่ง มันก็หญ้าเนี่ยพูดถึงว่ามันก็มีประโยชน์ในส่วนของ ในส่วนของที่เขาคิดว่าเขามีประโยชน์ เช่น เลี้ยงวัวเลี้ยงควายต้องใช้หญ้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะสำหรับครูเองนะคะคำว่าพอเพียงนะคะสามารถนำไปใช้ได้ในทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันนะคะแต่สำหรับครูนี้นะคะชีวิตประจำวันก็ใช้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะในการจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะมาใช้นะคะ
การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาใช้ในชีวิตประจำวันของดิฉัน คือการใช้จ่ายอย่างพอประมาณ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเอง อีกทั้งดิฉันยังเก็บออมเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน เพื่อใช้ในยามฉุกเฉินและยามจำเป็น นอกจากนี้ ดิฉันยังคงปฏิบัติตามเงื่อนไขความรู้ และเงื่อนไขคุณธรรม ในการดำเนินชีวิตประจำวันของฉันอีกด้วยค่ะ
ด้านการจัดการสภาพสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม การจัดสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน มีผู้รับผิดชอบการใช้ ปรับปรุงดูแล รักษาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชน หน่วยงานอื่นได้ใช้ประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน การดูแลรักษา พัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ หรือฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง ฐานน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนา ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โคกหนองนาโมเดล มีการปลูกผัก เลี้ยงปลา ปลูกพืชไร่ ปลูกกล้วย เลี้ยงกุ้งฝอยน้ำจืด เลี้ยงไก่ เป็นต้น กิจกรรมเลื่อนรถน้ำสารพัด กิจกรรมฝึกหัดเรื่องกล้วยๆ กิจกรรมร่ำรวยการเพาะเห็ด กิจกรรมกลเม็ดผักพื้นบ้าน กิจกรรมเชี่ยวชาญสมุนไพร กิจกรรมชาวนายุคใหม่ใช้พอเพียง สอง ฐานรักษาสิ่งแวดล้อม สาม ฐานถึงพร้อมเทคโนโลยี สี่ ฐานวิถีการออม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเครือข่ายการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนชุมชนวัดหนองคอกหมู สอง โรงเรียนระยองวิทยาคมปากน้ำ นักเรียนแกนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่น ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้หนึ่งแห่ง คือโรงเรียนชุมชนวัดหนองคอกหมู โดยนักเรียนแกนนำได้ไปจัดกิจกรรมพี่สอนน้องทำ นำน้องเดิน ที่โรงเรียนชุมชนวัดหนองคอกหมู ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีสถานศึกษาอื่นเข้าศึกษาดูงานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ มหาวิทยาลัยบูรพา เข้าศึกษาดูงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านแท่นวิทยา เข้าศึกษาดูงานในโครงการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนวัดบ้านค่าย โรงเรียนวัดไผ่ล้อม และโรงเรียนวัดตาขัน เข้าเยี่ยมชมการนำเสนอฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หรือหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ประสาน คอยร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จนได้รับการยอมรับ ได้รับความร่วมมือในการขยายผล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่หน่วยงานภายนอก จนสามารถพัฒนาสถานศึกษาอื่น ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้อย่างน้อยหนึ่งแห่ง การมีวิถีชีวิตพอเพียง ทำให้เราเชื่อมั่นว่า เราพร้อมพัฒนาตนเองเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และจะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนและชุมชน ให้มีวิถีชีวิตพอเพียงอย่างยั่งยืนสืบไป